กล้องต้องอยู่ล่างกล้อง
ขอ follow หน่อย
เอาไปก่อน
เขาไม่มาลายซ้ายกันใช่ไหมครับเขาขี่ลายขวากันใช่ไหม
น้อง
อ๋อหลบต้นไม้ครับ
พลิกก่อนพลิกก่อนไม่ใช่
ผมว่าซ้ายง่ายกว่าพี่ มันไม่ต้องเลี้ยว อันนี้มันต้องเลี้ยว
มันลงนี่ได้ดิ
ซ้ายง่ายกว่า
ถ้าจะลงตรงเนี่ย ลงตรงมาเนี่ยมันก็ได้อะ
ใช่ครับซ้ายผมว่าซ้ายง่ายกว่า ลายนี้ง่ายกว่า ลายนี้มันต้องเลี้ยวผมว่า
ไม่เนี่ยตรงมานี่เลยเนี่ย
แต่ระวังขาวันเกี่ยวคอพอ
ไม่เกี่ยวหรอก
ตรงนี้
ง่ายกว่า
ตรงง่ายกว่า
ง่ายกว่าง่ายกว่า
ไม่ต้องมองนะ
ตรงมาเนี่ย
แค่ยืนดูมันเสียวแต่ขี่ง่ายกว่า
จริง
เหมือนล่องวีล่องวีล่องวีของ ตรงยาง ใช่ไหม
เลย
เดินแล้วเดิน
เดินครับเดินครับเดินเลยเดินเลย
มันเป็นช่องหินนู่นด้วยเนาะ ผมเราไม่ชำนาญ ใช่ใช่ใช่
เอาตรงง่ายกว่า
เราไกลเกษียณแล้วให้อยู่เกษียณกันเถอะ
ใช่ครับขี่ตามสะดวกครับพี่ตามสะดวกตรงไหนไม่ชัวร์ก็
เนี่ยมันมาตรงนี้มันเป็นซอกหิน
ไม่ขอซ่อมหน่อย
ครับผม
ลายตรงมันไม่ต้องเลี้ยวหรอก
เอาช่างกลางไปเลยลงไปเลยช่างกลางกระโดดลงนี่
เนี่ยลงไปเนี่ยเราจะตรงไปเลย
ลงลายทรายมันจะมีดินร่องเป็นร่องหินสิ มันเป็นร่องดินอยู่ระวังเด้อดิน
เดี๋ยวขอดูร่างไม้นี่ก่อน อ๋ออันนี้อ๋อไม่มีอะไร
กลางรอแป๊บเหลือได้ช็อตเด็ด
เอาผมเอาร่างไม้ลงแล้วพี่เอาเลยครับ
สังคมต้องการสิ่งนี้ใช่ไหม
ง่ายเลย ง่ายเลยครับง่ายเลยครับ ระวังหัวตะวันเกี่ยวคอพอ
เลี้ยวขวามันพักเลี้ยวแล้วมันจะหักไม่ทัน
ลง
โอ้ยมิงไซเคิล
ซ้ายง่ายกว่าซ้ายง่ายกว่า
กดดันแท้ ถ้าลงโจอย่าถ่ายรูปเด้อ
ครับ เดินลงเด้อ มีทางเดินลงไหมนี่
ไปเลยครับ โอ้ย คนขี่ไม่ล้มคนถ่ายล้มแทน